สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาทำ โลโก้ตัวอักษรเนาะ โลโก้ก่อนเดี๋ยวเราทำโลโก้ตัวอักษรเสร็จ เราจะทำรูปเมื่อวานนะฮะ ให้มันเป็น โลโก้จริงๆเมื่อวานเราแค่ไดคัตออกมาวางใช่ไหม ต่อมาเราก็จะทำโลโก้ เนาะ ตอนนี้ทำโลโก้ตัวอักษรไม่ยาก นะเปิดโปรแกรมหรือยังเอ่ยได้แบบนี้แล้วนะ ให้มาที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ New แล้วเราเลือกตรง Preset นะฮะให้เป็น International Paper A4 นั่นแหละ พอดีอยากพูดภาษาอังกฤษหน่อย นิดนึง นะ เปลี่ยน จากด้าน กว้าง210ให้เป็น297แล้ว297ด้านสูงข้างหน้าให้เป็น210โอเคนะครับ Resolution เป็น300ของใครให้เป็น300บ้าง โอเคนะ ตรง name ใคร อยากจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ครูไม่เปลี่ยนละเอาอันนี้แหละ โอเค ใน คู่มือทำให้ละเอียดชัดเจนนะ ทำตามคู่มือได้เนาะ ต่อไป ให้ใช้ บัคเก็ตถังสี เทสีดำลงไปนะครับ เห็นไหมตามนี้เลยนะ แล้วก็พิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะ ชื่อตัวเองก็ได้ พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปก็ได้ครับจะได้รู้เนาะ พอพิมพ์เสร็จนะครับให้มากดที่เทคตรงนี้นะฮะคลิกขวา นี่นะฮะกดตรงนี้นะฮะคลิกขวา เห็นไหมครับ แล้วกด ตรงนี้นะฮะเห็นไหม จะเป็นตัวหนังสือแยกออกมาเป็น layer 2อัน ต่อมาตอนนี้ถึง ขั้นตอนที่9แล้วนะฮะ ให้เลือก Gradient Tool เห็นไหมครับ Gradient Tool ตรงนี้ เจอไหม เจอนะ พอเลือก Gradient เสร็จให้เปลี่ยนสี ตรงนี้ Edit Gradient เราอยากได้สีแบบไหนเราเลือกครับ ต่อไปครับให้เราดู Select ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาโหลด select ก่อนนะครับเราต้อง select ตรงนี้ก่อน ให้มาที่ channel ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ channel แล้วก็ กดที่ blue แล้วเราก็ดึงลงมาตรง new layer ครับเห็นไหมฮะ ดึงลงมาตรงนี้นะฮะ มันจะขึ้น blue copy ขึ้นมา พอเราได้ copy ไอ้ layer ที่ copy มาแล้วใช่ไหมครับเรากดตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ load channel as select กดเลยครับ ขึ้นหรือยังปรับอ่ะ เดี๋ยวก่อน เจอปัญหา บางคนใช้ตัวหนังสืออักษรข้างนอกเป็นสีเขียวสีอะไรบ้างเงี้ยนะ พอเรามาตรง Channel เนี่ย ให้ดูว่า ตรงเนี้ย ตรงตามสีเนี่ยตรงไหนเป็นสีขาวเราใช้อันนั้นนะ อย่างของตองน้องตองใช้สีเขียวมา พอเป็นบลูปุ๊บมันจะเป็นสีดำเลย เราดึงออกมามันจะใช้ไม่ได้ เนาะเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วเราก็ดึงมา new layer เหมือนเดิมเห็นไหม เป็นไงครับมีใครได้บ้าง ใครไม่ได้ ได้ทุกคนนะ ต่อไปนะครับต่อไปเราก็เลือกเหมือนเดิมนะ ตรงนี้นะ พอเราได้อันนี้แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับที่ตัวอักษร แล้วก็ลากเห็นไหมฮะลากอย่างนี้หรือว่า ใครมีไอเดียเจ๋งๆจะลากอย่างนี้จะลากอย่างนี้ หรือว่าปรับตรงนี้ได้นะครับเอาเป็นวงกลมก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะ ใครที่สีไม่ออกนะครับแสดงว่ายังไม่ได้กดนะต้องกดตรงนี้ก่อน แล้วก็ลาก ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่5ครับ layer ที่เป็นตัวอักษรเห็นไหมฮะ Ctrl J เข้าไปเลยครับ จะได้เป็น ตัวอักษรซ้อนกันสองอันอย่างนี้นะฮะ ต่อไปเห็นไหมฮะนี่ ให้เลือก Filter Filter แล้วก็ Render แล้วก็โคคาว โค ก้อนเมฆ ให้เลือกตรงนี้ครับ blending mode เห็นไหมฮะที่เป็น normal ให้เลือกเป็น color dodge น่านมานะ เดี๋ยวจะสอนวิธีลักให้ได้แน่นอนคราวนี้สงสัยวิธี เดี๋ยวเปิดหน้ากระดาษใหม่เลยนะเอาเหมือนเดิมเรากดมาที่ตรงนี้ก่อนอันแรกเลย เอาอันแรกเลยนะ ให้มันขาวๆแบบนี้เลย ขาวๆหรือยังฮะ ขาวแล้วนะต่อมา อันดับที่สอง ให้ใช้ถังสีเทสีดำลงไปครับ เทสีดำ เทเรียบร้อยนะ เทเรียบร้อยเสร็จให้กดที่ตัวอักษรนะครับตัว T เอา พิมพ์ อะไรดี พิมพ์อะไรก็ได้ขอตัวอักษรเป็นสีขาวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหา พิมพ์หรือยัง ต่อไป ให้กดคลิกขวาตรงนี้นะฮะดูที่เมาส์ดีๆนะฮะ คลิกขวาแล้วกด Rasterize นี่นะครับเห็นไหมฮะ จะได้อย่างนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า ที่พื้นหลังก็จะเป็นสีขาวนะครับกดที่สีดำตรงนี้นะแล้วกดตุ๊กตาหน่อย เป็นหรือยังเป็นแล้วนะต่อไปเรา จะใช้วิธีการลักไก่นะครับ มาที่ Quick Selection Tool ครับคลิกขวา Magic Wand ลากเลยครับหนึ่งอันปั๊บ ใครได้แบบนี้บ้าง จะต้องมีกรอบข้างนอกนี้ด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ ได้ไหม ต่อไปให้มาที่ Select แล้วกด Invert พอกด Invert เสร็จให้มาที่ Quick Selection Tool อีกทีหนึ่ง แล้วกดตามรูที่มันไม่มีครับเห็นไหมฮะ อีกรอบนะ ให้เลือก Magic Wand เป็นเจ้าเด็กแวนแวนแวนนะ แล้วก็ลากหนึ่งทีปั๊บ เห็นไหมฮะจะมีกรอบแต่ว่ามันจะไม่มีเส้นปาดตรงนี้เห็นไหม แล้วเรากด select invert แล้วก็ใช้ Quick Selection Tool มากดที่ จุดข้างในที่มันไม่ได้ select ให้เรา เห็นไหมฮะอย่างพวกตัว O ตัว A ตัว B ตัว D อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเบ้าข้างในใช่ไหมฮะ ถ้า Quick Selection มันจะเอาแต่กรอบข้างนอกมา เนาะ ถ้าถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเราใช้ เห็นไหมฮะ Gradient Tool แล้วเราก็ลาก พอลากเสร็จ ให้เรา Copy Layer ตัวอักษรนะครับ Ctrl J พอ Copy Layer ตัวอักษรเสร็จให้เราสร้าง Layer เปล่าขึ้นมา1อัน มี4อันนะ ตอนนี้ แล้วเราเลือกที่ Layer 2ตรง Layer เปล่านี้นะครับเรามากด Filter Render แล้วก็ กด โคนี่นะครับ แล้วต่อไปตอนนี้ให้กด Blending Mode แล้วกด Color Dodge ได้ไหม ตอนที่ จะสร้าง โคตรงนี้ครับ เราย้อนกลับมาจนถึง New Layer ก่อนนะ New Layer ก่อนทุกคน ย้อนมาเลยฮะทุกคนที่ไม่ได้ที่พื้นหลังไอ้นี่ไปเป็นพื้นหลังบ้างอะไรบ้างนะฮะย้อนมาที่ New Layer ก่อน ก่อนที่เราจะกด โคให้เป็นรูปก้อนเมฆอย่างนี้นะฮะ เช็คสีก่อนนะครับต้องเป็นขาวกับดำเท่านั้นนะฮะ ถ้าเป็นขาวกับแดงขาวกับน้ำเงินขาวชมพูอย่างนี้มันจะไม่ได้นะครับมันจะไปเป็นพื้นหลังทันทีนะ ทุกคนย้อนกลับมานะครับ ปรับสีตรงนี้ให้เป็นขาวกับดำก่อนนะฮะ เห็นไหมครับพอตรงนี้เป็นขาวกับดำเสร็จเราก็มา Filter Render Glow เห็นไหมฮะใครได้เป็นแบบนี้บ้างครับ ต้องได้เป็นสีแบบนี้เลยนะฮะ ต่อไปเรากดตรง Blending Mode นะครับตรงนี้ครับตรง Normal ให้เป็น Color Dodge ครับ เห็นไหมฮะ มันก็เข้าไปอยู่แล้ว เหมือนเดิมขั้นตอนต่อไปนะครับ กดที่ Layer 1ก่อน เห็นไหมฮะ แล้วกดที่ Blur แล้วก็ Gaussian Blur นะฮะ นี่ไงมาแล้วเห็นไหม ดูครับ ใครได้หน้าตาแบบนี้บ้าง อ๋อได้ครับ มาที่ตรงนี้นะครับ layer 1 layer 1ตรงนี้นะที่ Copy ไว้เห็นไหม ทันไหมครับ อ้าวดูนะ แล้วมาที่ฟิลเตอร์ครับ Blur แล้วก็นี่ครับ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง Gaussian Blur ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวไปถามแม่ก่อนว่าอ่านไง นะ กดเลยครับแล้วก็ปรับ เห็นไหมฮะ ปรับ radius จาก1ก็ปรับไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ความพอใจของเราชอบแบบไหน แล้วแต่นะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ได้แล้วให้กดโอเคครับ ให้ ไฟล์แล้วก็ Save As ครับ เซฟไปที่ ใบงานของตัวเองเนาะ โฟลเดอร์ของตัวเองว่าตรงไหนก็ได้นะ
สู่ประชาชน
เป็นไฟล์ .psd ก่อนนะครับเซฟเลย กดโอเค พอกดโอเคเสร็จปิดครับ จากนั้น ให้ไปที่ แชร์ P2 ครับ ให้มาที่ brush ครับ brush ตรงนี้นะฮะ brush แล้วให้กด Ctrl A ครับเอาหมดเลย คลิกขวา Copy คลิกขวา Copy หรือยังฮะ พอคลิกขวา Copy เสร็จให้มาที่ Drive C ครับ โปรแกรมไฟล์ แล้วก็ Adobe ครับ Adobe Photoshop CS6 64 บิต มีไหมฮะ มีนะ แล้วมาที่ Preset ครับ ใครไม่ทันยกมือเลยนะครับ Preset พอ Preset เสร็จให้ไปที่ Brush ครับ ตรงนี้นะฮะ ไอ้ที่เราคลิกขวาเมื่อกี้ก็คลิกขวาอีกรอบนึงแล้วก็เพจวางลงไปเลยครับ กดยกเลิกไปเลยนะครับถ้าเครื่องใครไม่มีให้วางลงไป ต่อไป ให้เราเลือกที่ brush ครับ brush tool เห็นไหมฮะ บัตรพูนเสร็จคลิกขวานะครับ ใครได้หน้าตาแบบนี้มาบ้าง ได้ไหมทุกคนได้ไหมใครไม่ได้ยกมือครับ ได้นะให้เลือกที่ตรงฟันเฟืองเนี่ยครับ โอ้โหนี่ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นบัตรให้เราเลือกนะครับกดเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ที่จะไปตกแต่งในโลโก้ของเราเนาะ พอเลือกเสร็จให้กดโอเคนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมี ไฟล์แปลกๆเข้ามาให้เรา ใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เซฟ แล้วก็โพสต์ลงกลุ่มเนาะแล้วก็ จัดการออกแบบนะฮะ ออกแบบเมื่อวานนะครับ จริงจะต้องทำตัวนี้ส่งนะฮะ ภาพเมื่อวานที่เราไดคัดมา เรามาใช้แต่งตัวอักษร หรือว่าอาจจะทำโลโก้อย่างเมื่อกี้ใส่เข้าไป เนาะ มี ตัวช่วย อยู่ในแชร์ T2 นะครับ คือ MK3D ถ้าใครใช้โปรแกรมนี้ แล้วก็อาจจะลืมการทำโลโก้ตัวอักษรแบบที่สอนเมื่อกี้ไปเลยก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรเนาะ คือใช้มันเสร็จนี่เห็นไหมมีให้เรียบร้อย น่าเห็นไหมเปลี่ยนแค่ตัวหนังสือ เห็นไหมฮะ มีให้เรียบร้อยครับอยู่ที่เราจะเลือกใช้ จะเลือกเป็นแบบที่เขาทำมาแล้วก็ได้เห็นไหม เป็น 3D นะฮะ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูป เอาไว้ทำตัวหนังสือโลโก้เหมือนกัน เนาะ ลงแล้วก็ใช้เลย เปลี่ยนแค่ตัวหนังสือนะครับเลือกแบบตรงนี้ เลือกแบบแล้วเปลี่ยนผมจะเอา ตัวนี้ โรลลิ่ง แล้วก็มาเปลี่ยนตัวหนังสือซะตัว R A ไม่มีอะไรมากเลยแค่พิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็ เลื่อนไปเลื่อนมา เห็นไหมฮะก็จะได้ละแต่ว่าลูกเล่นมันจะเยอะแค่นั้นเองมันเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป เห็นไหม พอเราได้มาเสร็จปุ๊บเราก็มาที่ไฟล์ Export Image กด Transparent Background นะครับโอเค เซฟไว้ที่ไหนดี จะได้หาง่ายๆเราก็เอาที่เราสร้างเมื่อกี้ เปิดไฟล์เมื่อกี้มา เห็นไหมครับ ก็จะได้แล้ว เราก็ดึงมาใส่ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม ไม่ต้องไปทำ ก็จะได้ รูปแบบแปลกๆออกไป นอกจากเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวใครที่ออกแบบโลโก้เสร็จรีบรีบทำงานนี้ส่งเลยนะครับเดี๋ยวจะไม่ทัน สี่เหลี่ยมวงกลม แล้วแต่นะฮะใครจะออกแบบเห็นเพื่อนบางคนใช้บัตรทูนในการออกแบบก็สวยดีนะ ส่งงานเหมือนกัน มาแล้วนะครับนี่ของน้องตองนะครับอันนี้อยู่ที่ดอยไหนครับ ปาริสาบีม โหมีครอบครัวมาด้วยนะอีก3 คน อันนี้มาแบบเหนือเมฆครับใช้บัตรทูนในการทำ เข้าท่านะครับเป็นความคิดที่ดี นี่บัตรทูนหมดเลยใช่ไหมฮะ ใช่หรือเปล่าบัตรทูนทุกอันเลยนะ